เวลาที่ประเทศเรามีปัญหาก็เหมือนรถที่เสียอยู่แล้วก็มีคนช่วยอยู่แค่เนี้แล้วคนส่วนใหญ่ทำอะไรกันอยู่ครับ,บครับและถ้าคนที่ช่วยอยู่อ่อนแรงลงล้อยากรู้ไหมพวกเราจะทำอยังไร คงลืมไปว่ามีอยู่แค่ในนิทานสุดท้ายก็โทษกันในขณะที่เรากำลังถอยหลังและบอบช้ำไปเลยๆถึงเวลาหรือยังที่พวกเราจะรู้จักคำว่า